โซเชียลสแกน
บนท้องถนนนะครับในขณะที่รถติดเนี่ยนะครับมักจะมีรถจักรยานยนต์ขี่ซอกแซกนะครับตามช่องว่างระหว่างรถนะครับทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาก็ไม่น่าจะมีอะไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนใช้รถคันนี้ยืนยันว่า ได้มีลักษณะที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นเพราะว่าคู่กรณีนะครับก็คือคนขับรถจักรยานยนต์นะครับมีพฤติกรรมที่ส่อพิรุธและน่าสงสัยเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็คือสาเหตุนะครับที่ทำให้ทีมงานของเราลงพื้นที่เพื่อที่จะสแกนเรื่องนี้ให้ได้ชมกันครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยครีมอาบน้ำโชโกบุสึฟอร์เมน แบรนด์วีไลท์ จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง ร่องรอยการเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนวิภาวดีรังสิตที่มองดูผิวเผินอาจเป็นรอยอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาแต่เหตุการณ์นี้ได้มีการแชร์เรื่องราวพร้อมทั้งคลิปวิดีโอแสดงถึงพฤติกรรมของคู่กรณีว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้มันไม่น่าจะเกิดจากความประมาทเลย
เราถึงช่วงประมาณดอนเมืองสักพักหนึ่งคือรถค่อนข้างจะติดเราเราก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาตีรถหรือว่าอะไรแบบมันไม่เป็นเสียงที่ดังอ่ะก็คือตอนนั้นเรายังไม่รู้ตัวว่าเราไปชนใครหรือเปล่าแล้วสักพักหนึ่งเราขับเลยขึ้นมาแป๊บหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงแบบ ตะโกนตามหลังมาเลยค่ะว่าแบบเป็นคำไม่สุภาพเยอะแยะไปหมดเลยให้เราจอดข้างทางใช่ไหมคะแล้วเราก็เป็นชิดเลนซ้ายสุดไปจอดข้างทาง
อยู่พี่ก็เห็น จริงๆพี่ผมขอโทษ
เรื่องต้องการครับ
นี่ผมไม่ได้หนีจริงพี่
แล้วสรุปเอาไง
อ้าวผมขอโทษพี่ได้ไหมก็ผมไม่ได้หนีจริงพี่
ผมขอชนมึงคืนได้ไหมชนกลัวไหม กลัวไหม
คือหนูหนูว่าแบบ
เย็ดแม่มึงเคยคิดจะพาคนเจ็บไปหาหมอไหมเย็ดแม่ต่อยแม่งเลยสัตว์
อ่าพี่ครับเป็นไรเป็นไรบ้างพี่เป็นไรบ้างพี่
อืม มึงดูที่มือกูเนี่ย
จะชดใช้เขายังไงประมาณนั้นแล้วก็บอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวพาพี่ไปโรงพยาบาลละกันเขาก็เลยเราไป สักพักหนึ่งระหว่างทางที่ไปโรงพยาบาลคือโดยส่วนตัวเราเราก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าอ่ะทางซ้ายไม่มีคลินิกนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เลี้ยวแล้วเขาบอกว่าแล้วตกลงจะเอาไงงั้นไปเจอโรงพยาบาลเหมือนเดิมละกัน ประมาณนั้นเขาเหมือนพยายามจะบ่ายเบี่ยงว่าแบบว่า อืม ทำไมไม่เอาเงินมา ก็ให้มันจบๆไปจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลพยายามจะเบี่ยงประเด็นอะไรเงี้ยพยายามจะจอดหลายๆรอบ
แล้วพี่จะไปคลินิกไหนอะคะแล้วพี่จะไปคลินิกตรงไหน
นะ เนี่ยมันเลยมาแล้ว
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ทำไงพี่
ก็บอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ผมผมไม่รู้ผมว่าพี่จะจอดคุยพี่ขอโทษพี่ไป
เดี๋ยวพี่นำพี่นำไปเลยก็ได้ค่ะ
ตามคุณก็ตามผมไม่ทันอยู่ดีอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวไปเจอที่โรงพยาบาลเลยพี่
แล้วเขาก็นำไปก่อน แล้วระหว่างทางที่เราไปเจอเขาที่โรงพยาบาลเนี่ย เราได้ยินเสียงก่อน เป็นตะโกนด่ากันแล้วแบบว่าเราก็หันไปดูเอ๊ะเราเจออีกคนเนี้ยที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย กำลังด่ารถอีกคันหนึ่งอยู่เลนซ้ายสุดแล้วอยู่เลนประมาณเลนสองเลนสามนี่ฮะเลนซ้ายสุดเหมือนกันเลย เราก็คิดว่าเฮ้ยมันแปลกแล้วว่าภายในระยะเวลาสิบห้านาทีมันเจอสองคันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่าเป็นอุบัติเหตุ แล้วเราก็ยังเจอรถอีกคันหนึ่งที่โดนเหมือนเราค่ะคือตอนแรกเราคิดว่าเขาบาดเจ็บจริงๆแต่ คาดว่าน่าจะเป็นการการหลอกเอาเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจเขามีการชนกับอีกคันหนึ่งแล้วก็
เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆครับ รถจักรยานยนต์คันเดียวกันแล้วก็คนขับคนเดียวกัน กับการก่อเหตุชนกับรถเก๋งคันก่อนหน้านี้เมื่อมีกี่นาทีนี้นี่เองจึงตัดสินใจขับรถเข้าไปใกล้ๆเมื่อชายคนนั้นเห็นก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทันทีจากนั้นเขาก็ได้ไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะเอาห้าร้อยเอาสามร้อยได้ไหม
เอาตังค์ ตอนแรกเราจะไปคลินิก
มันมันน่าเป็นโชคดีก็คือเราไปเตือนเขาพอดีคือคนขับรถเนี่ยเขากำลังไปไปแตกแบงค์เพื่อจะเอาเงินมาให้เพราะว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่า เรียกเงินประมาณสี่ร้อยบาท อืมแล้วเขาก็รีบไปแตกแบงค์มาเพื่อจะเอาเงินมาให้แต่ว่าเรามาถึงก่อนพอดีมอเตอร์ไซค์มันก็เลยรีบขับไปเลย
หลังจากเรื่องราวนี้ได้ถูกแชร์กันต่อๆไปมีการแสดงความคิดเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นกับหลายๆคนเช่นกันครับและก็เป็นคนเดียวกันด้วยกับในคลิปนี้ซึ่งก็พอจะเดาได้ว่า มันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันคือกลลวงที่สร้างสถานการณ์จริงเพื่อตบตาขู่เอาเงินครับ
เนี่ยมันเลยมาแล้ว
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ทำไงพี่
ก็บอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ผมผมไม่รู้ผมว่าพี่จะจอดคุยพี่ขอโทษพี่ไป
เดี๋ยวพี่นำพี่นำ
ก็ตอนเนี้ย สภาพสังคมมันเปลี่ยนไป เศรษฐกิจไม่ดีทำให้พวกมิจฉาชีพเนี่ยคนเนี่ย เริ่มหาวิธีการที่จะหลอกลวงชาวบ้าน ซึ่งมันก็มีหลายวิธี ไอ้อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแกล้งทำเป็นรถชนแล้วก็แล้วก็เรียกเงินก็หลังจากมีคลิปออกไปนะผมก็ดู ก็คงจะสื่อให้คนอื่นเห็นแล้วล่ะว่ามันมีไอ้พวกนี้อยู่จริง ซึ่งจะจริงไม่จริงไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกล่าวหาเขา ซึ่งมันอาจจะจะทำให้คนระวังตัวขึ้น
พฤติกรรมที่เข้าข่ายสงสัยคือจะขับรถจักรยานยนต์มาใกล้ๆทำทีเฉี่ยวชนกับรถยนต์และเรียกให้จอดเพื่อพูดคุยและแสดงทีท่าว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บให้คู่กรณีรีบชดใช้ซึ่งถ้าคู่กรณีรีบไม่อยากเสียเวลาก็จะเรียกเงินทันทีนั่นก็เข้าทางมิจฉาชีพแล้วครับ
ก็ถ้าเกิดมีเหตุอย่างเงี้ยนะถ้าเราสงสัยว่ามันชนจริงไม่จริง แล้วก็ ไม่รู้จะทำไงก็โทรแจ้งตำรวจแล้วกัน โทรหนึ่งเก้าหนึ่งฮะง่ายที่สุดถ้าคิดอะไรไม่ออกโดยเฉพาะคุณผู้หญิงถ้าเกิดอยู่คนเดียวก็อย่าเพิ่งลงไปเจรจาอะไรเขาโดย แล้วก็ถ้าเป็นที่เปี่ยวที่มืดอย่าลงเลยนะฮะใช้วิธีโทรแจ้งให้มีคนอื่นมาก่อน อย่างน้อยต้องเป็นเจ้าที่ตำรวจที่อยู่ใกล้เคียง เพราะตำรวจเขาตรวจอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วซึ่งพอโทรแจ้งเนี่ยคงไม่นานก็คงมาถึงแล้วก็คงจะช่วยเราได้ในส่วนนี้
ผมไม่ได้หนีจริงพี่
แล้วสรุปเอาไง
หลายคนคิดว่าการแจ้งตำรวจเป็นเรื่องที่ทำให้เสียเวลาจึงยอมที่จะจ่ายเงินให้จบๆไปซึ่งมันก็เท่ากับว่าเป็นการส่งเสริมให้คนเหล่านี้เป็นมิจฉาชีพซ้ำแล้วซ้ำเล่าและยังคงออกล่าเหยื่อเมื่อคนตกเป็นเหยื่อง่ายวงจรของคนร้ายก็ยังหาได้ง่ายบนท้องถนนแบบนี้แหละครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับสิ่งสำคัญที่ควรจะทำอย่างดีที่สุดก็คือแจ้งเจ้าที่ให้รับทราบเอาไว้ก่อนเพื่อหยุดพฤติกรรมโจรขู่เอาทรัพย์ ถึงแม้ว่าท่านผู้ชมเองจะเสียเวลานะครับแต่อย่าให้เสียรู้และเสียทรัพย์อย่างง่ายดายให้กับโจรเหล่านี้ครับ
คราบน้ำมันบนผิวน้ำบดบังแสงแดดและอากาศส่งผลให้สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลไม่สามารถเจริญเติบโตได้และอาจเสียชีวิตในที่สุด ปัญหานี้ส่งผลกระทบกับชาวบ้านที่มีรายได้จากการประกอบอาชีพประมง ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสองจึงได้เดินทางไปยังชุมชนบ้านอ่าวอุดมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีที่มีเสียงสะท้อนความเดือดร้อนจากผลกระทบของคราบน้ำมันในทะเลไปติดตามชมครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสอง
อย่างเราวางอวนอยู่เนี่ย มันลอยมาเราสาวอวนมาเสียแล้วมันเป็นจังหวะที่แบบเราสาวไม่ได้มันลอยเต็มเลยเราก็ต้องเสี่ยงเอาระหว่างเอาคราบน้ำมันหรือจะให้เข้าสะพานขาดใช้ไม่ได้เลย
ถ้าเกิดอวนกองนั้นน่ะมันเลอะน้ำมัน เราก็เอามาขายไม่ได้แล้วเพราะกลิ่นมันติดบางครั้งก็ต้องเก็บไว้กินเองบางครั้งก็ต้องทิ้งเพราะเราไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่าถ้ามันไม่แรงเรากินได้ แต่เราไม่เอาไปขายไม่ได้
ท่านผู้ชมครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออ่าวอุดมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี คำว่าอุดมนี้ก็มาจากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับด้วยความเจริญเติบโตของระบบอุตสาหกรรมทำให้ความสมบูรณ์ของธรรมชาติของที่นี่เปลี่ยนแปลงไป
อ่าวอุดมมีประชากรอาศัยอยู่ราว สองหมื่น คน ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทะเล อุณหภูมิของน้ำที่นี่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต ทำให้มีแพลงก์ตอนจำนวนมากที่เป็นอาหารของสัตว์น้ำ นางสุนันท์เสียงดัง ประธานชุมชนบ้านอ่าวอุดม เล่าให้ทีมงานฟังว่า ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพทำประมงพื้นบ้าน ทั้งอวนปลา อวนกุ้ง อวนปู จับหอย ค้าขายอาหารทะเล และเศรษฐกิจต่อเนื่อง เช่น แกะกุ้ง แกะปู ทำปูจ๋า แต่ละปีสร้างรายได้ให้กับชุมชนแห่งนี้กว่า ห้า ล้านบาท มาในปัจจุบันหลายครอบครัวได้เปลี่ยนจากการทำประมงไปประกอบอาชีพอื่นเพิ่มขึ้น และสัตว์น้ำในท้องทะเลลดจำนวนลง ซึ่งสาเหตุหนึ่งก็คือ คราบน้ำมันที่พบในท้องทะเล
เราจะพบคราบน้ำมันลอยมากลางทะเลกว่าจะแจ้งกันเนี่ยใช้เวลานานมากคือมันก็ผลกระทบค่ะ
อ๋อก็อาจจะทำให้แบบว่าสัตว์น้ำเนี่ยตายไปด้วย
ตรงนี้
ปัจจุบันจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาดูแลจัดการทันทีอย่างมีประสิทธิภาพ แต่บางครั้งชาวประมงที่นี่ก็พบคราบน้ำมันจำนวนหนึ่งโดยไม่ทราบที่มา และสร้างความเดือดร้อน
การกำจัดน้ำมันในทะเลเนี่ยเราก็จะโทรแจ้งมาทางบริษัทแล้วก็เอาบูมมาล้อมแล้วก็เอาน้ำยา มาฉีดเพื่อทำลายน้ำมันตัวนี้มันแพงฮะเพราะว่า ถังหนึ่งก็หลายแสน
มันก็น่าจะดีถ้าเรามีวิธี การรักษาเบื้องต้นเนี่ย ให้กับชาวบ้านได้รู้ว่าเออไอตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปกำจัดคราบน้ำมันได้ เวลาชาวบ้านเจอปุ๊บเขาก็สามารถจะแก้ไขได้
เมื่อทราบถึงปัญหาทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสองได้พบนวัตกรรมที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาคือผลงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิรักษ์เอียดเอื้อจากวิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่พบว่าธูปฤาษีไม้ล้มลุกพบมากในพื้นที่ชุ่มน้ำทุกภูมิภาคส่วนดอกที่มีลักษณะคล้ายก้านธูปจะมีคุณสมบัติในการเก็บคราบน้ำมัน ดอกธูปฤาษีน้ำหนักหนึ่งกรัมจะสามารถเก็บคราบน้ำมันได้ปริมาตรสิบมิลลิลิตรเท่ากับน้ำหนักดอกธูปฤาษีหนึ่งร้อยกรัมก็จะสามารถกำจัดคราบน้ำมันในทะเลได้มากกว่าหนึ่งลิตรเลยทีเดียว
ครับหลักการของมันก็คือดอกธูปฤาษีครับคุณสมบัติของมันคือมันไม่ชอบน้ำผมเลยใช้หลักการของพวก Hydrothermal Carbonization มาใช้ในงานวิจัยของผมแล้วก็ลองมาศึกษาการดูดซับคราบน้ำมันดูครับซึ่งน้ำมันที่ใช้ก็จะเป็น น้ำมันดิบกับ พวกน้ำมันเครื่องยนต์นะครับโดยเราลองจำลองในสถานการณ์ในพวกอ่างครับถ้าเป็นชาวบ้านง่ายมากครับก็เราเก็บดอกธูปมาได้เลยนะครับหลังจากนั้นมาอบให้แห้งแล้วชาวบ้านสามารถ นำไปดูดซับคราบน้ำมันได้เลยแต่ว่าเนื่องจากว่า ดอกธูปฤาษีมันเบามากๆเนี่ยฟุ้งกระจายไปในทะเลได้ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มันแค่น่ารำคาญนิดนึง แต่ว่ามันเป็นพืชนะครับ มันสามารถย่อยสลายได้ เราสามารถทำให้ง่ายกว่านั้นได้ครับ ก็คือใช้หลักการของชาวบ้านก็คือการทำกระดาษสาเนี่ยครับ ซึ่งเราก็เอาเป็นแผ่นเนี้ย มาลองดูดซับคราบน้ำมันได้เหมือนกันครับ
สัปดาห์หน้าเรามาติดตามเรื่องราวของการอนุรักษ์ท้องทะเลของจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง กันต่อนะครับ กับการที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้นะครับ ชุมชนอ่าวอุดมเป็นชุมชนที่มีความสุขได้อย่างยั่งยืนครับ
หากคุณผู้ชมมีใจรักด้านจิตอาสาทางรายการเรื่องจริงผ่านจอของเรากำลังเปิดรับสมัครจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกับโครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง โดยสามารถดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ
ช่วยระทึก เด็กติดสิบล้อ เรื่องจริงผ่านจอ